สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สฤษดิ์ตันติอภิชาตินะครับ หรือหมอต้นนะครับ ผมก็รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็ชวนเข้าไปทำพอเข้าไปทำปั๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยวงการนี้นะครับมันก็ไม่ได้แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะก็คือจะมีผู้ชายเข้ามาทำนะฮะผู้หญิงด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันใช้เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของความรู้ทฤษฎีต่างๆ มากมาย ซึ่งผมก็เป็นคนชอบศึกษาชอบเทคโนโลยีอยู่แล้ว ก็เลยเข้ามาสนใจทางนี้มากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าที่ทำมาหลักๆเนี่ยผมก็จะทำในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ปรับโครงสร้างใบหน้านะครับตอนนี้ก็ทำมาประมาณ 10 กว่าปีประมาณ 15-16 ปีละแล้วก็จะมีเรื่องของการทำพวกเลเซอร์ต่างๆนะฮะก็คือทำกลุ่มพวกเลเซอร์เรื่องของหน้าใสทำเรื่องของพวกพื้นผิวใบหน้ายกกระชับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใน field มาประมาณ 15-16 ปีด้วยกันเหมือนกันนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยก็ถามว่าเราก็ต้องคุยกับความต้องการของคนไข้ก่อนถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดตรงกลางว่าทำแล้วเท่าไหร่ถึงจะดีตามความต้องการนั้น เพราะว่าบางทีเขาต้องการอย่างนี้ทำออกมา มันอาจจะไม่ได้สวยก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องคุยหา point ตรงกลาง คุยกันว่า ทางการแพทย์ว่ายังไง ความต้องการของเคสว่ายังไง แล้วก็หาจุดตกลงร่วมกัน มันจะดีที่สุด จริงๆ เคสผู้หญิงปัจจุบันเนี่ยถ้าเทรนด์ของบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ โครงสร้างของใบหน้า อยากให้หน้าเรียว อยากให้หน้าดูละมุนดูหวานขึ้น ดูอ่อนละมุนมากขึ้นนะฮะเพราะว่าลักษณะของบ้านเราคือเขาจะอิงไปทางเทรนด์เกาหลีมาก ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้าง อาจจะเป็นฟิลเลอร์ใช้ตัว toxin หรือโบท็อกการใช้เครื่องยกกระชับนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บเรื่องของผิวในเรื่องของความเนียนความใสด้วยกลุ่มพวกเลเซอร์ทรีทเมนต์อะไรพวกนี้ไป ในผู้ชายจะแตกต่างกัน ส่วนใหญ่มาได้เรื่องแบบอยากให้มีความมั่นใจมากขึ้น เฮ้ย มั่นใจพอเจอเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยไม่มีใครทักว่าทำไมแก่จังทำไมอายุเยอะอะไรเงี้ยมากกว่า ทุกคนอยากสวยผมเข้าใจนะ บางคนเนี่ยถือรูปดารามาเลย เอาเหมือนคนเนี้ยคนเนี้ย ซึ่งจริงๆพวกนี้ถามว่าบางคนถ้าโครงสร้างเขาดีอยู่แล้ว มันก็ทำให้ใกล้เคียงกันได้ แต่ว่าถ้าโครงสร้างเขาเนี่ยไม่ได้ เราก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าของคุณเนี่ยอาจจะทำได้ประมาณหนึ่งคือทำให้คุณดูดีขึ้นแต่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโครงสร้างของดาราที่สวยพอมาใส่หน้ากับอีกคนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสวยตามดารา ถ้าปรับแล้วดูไม่ดีหรือว่าปรับแล้วเอ้ยของเดิมดีกว่าเอกลักษณ์เดิมดีกว่า เราก็แค่เสริมเอกลักษณ์นั้นให้ดูเด่นขึ้นนะครับ น่าจะดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นบางทีเรื่องของใต้ตาเรื่อง dolly eye เงี้ยบางคนเอารูปดาราเกาหลีมาเลยอยากมี dolly eye มี love band เหมือนคนเกาหลีเลยนะฮะแต่ว่าคนบ้านเราบางคนเป็นไงฮะตาโตตาสองชั้น การที่เรามีตรงนี้เนี่ยทำให้ความเด่นของดวงตาเขาหายไป ทำให้ตาเขาดูเล็กลง ฉะนั้นเราก็ต้องเอาตรงนี้มาคุยกับเขาก่อนนะครับว่าโอเคมันได้แค่ไหนนะแล้วเราควรจะพอแค่ไหน เพราะบางครั้งเนี่ยสวยเกินพอดีมันก็ไม่สวยครับ คือส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ปฏิเสธในบางเคสเหมือนกัน ถ้าสมมติดูแล้วทำไปไม่โอเคทำแล้วไม่ดีขึ้น หรือว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำหรือว่าทำแล้วรู้สึกว่ามันดูมากเกินไปแล้ว ผมก็ปฏิเสธเหมือนกัน บอกว่าเอ้ยมันอาจจะทำแล้วไม่ได้เปลี่ยนเยอะ หรือว่าทำแล้วรู้สึกว่าของเดิมเอกลักษณ์เดิมดีอยู่แล้ว อันนี้เราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆ จริงๆจรรยาบรรณเนี่ยก็คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญในการทำงานหรือว่าในการที่จะรักษาในแต่ละเคส ไม่ว่าจะเป็นเคสในโรงพยาบาล หรือว่าเคสคลินิกความงามนะครับก็เหมือนกันทุกอย่างเนี่ยก็ต้อง based on ความเป็นจริง ไม่ใช่มาขายอย่างเดียว ถ้าเขาทำไปเขาไม่มีความเปลี่ยนแปลงเขาไม่เห็นผล สุดท้ายเขาก็ไม่กลับมาหาเรา เคสหน้าไม่เท่ากันนี่ก็จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ไขยาก ซึ่งปกติเนี่ยคนเราสองข้างจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้ามองกันตรงๆ ไม่ว่าเป็นผมหรือว่าเป็นใครก็ตามนะฮะซึ่งถ้ามองเนี่ยน่าจะสองข้างจะไม่เท่ากันเป๊ะอาจจะมีความต่างอยู่นิดหน่อย แต่ในบางคนเนี่ยคือเรามองไกลๆระยะอย่างเงี้ยที่เราคุยกันอย่างเงี้ยฮะมันเห็นเลยว่าเอ้ยหน้าไม่เท่ากันสองข้างดูเอียงไปเลย อย่างเงี้ยจะแก้ไขค่อนข้างยากนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยข้างที่โตกว่าเนี่ยโตกว่าเยอะ ส่วนข้างที่เล็กกว่าเนี่ย ก็จะเล็กกว่าค่อนข้างมาก ฉะนั้นถ้าแก้ไขถ้าไม่ผ่าตัดก็คือต้องเพิ่มมันเท่ากัน ซึ่งพอเท่ากันแล้วเป็นไงครับ หน้าก็จะดูกว้างเกินไป หน้าก็จะดูใหญ่ หรือว่าถ้าเราไปศัลยกรรมออกให้เท่ากัน ให้ข้างหนึ่งเล็กเท่ากัน ใบหน้าก็จะดูเล็กตอบจนเกินไป ขาด volume หรือว่าแก้มก็จะดูตกลงมาเพราะจากขาดการ support กระดูกหายไป ฉะนั้นเนี่ยเคสอย่างนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ค่อนข้างยากนะครับ ต้องมองทุกรายละเอียด เพราะว่าบางครั้งไม่ได้เท่ากัน ไม่ได้ต่างแค่แก้ม บางคนแก้มข้างนี้โตกว่า แต่ คางฝั่งนี้ยุบกว่า มันก็จะต้องมองหลาย ๆ มุมนะฮะ แล้วก็เวลาแก้ไขก็ต้องปรับในเรื่องของมุมแล้วก็แสงที่ตกกระทบด้วยว่า เอ๊ะ เราจะฉีดตรงนี้หรือว่าปรับแก้ไขตรงนี้ ตรงนี้ไม่ควรจะเพิ่ม เพื่อให้มุมมองทั้งสองข้างเนี่ยมันดูใกล้เคียงกันที่สุด เหมือนคล้าย ๆ เราแต่งหน้าครับ บางครั้งเนี่ย บางคนมีใบหน้าที่โหนกแก้มใหญ่ เราจะแต่งยังไงให้หลอกให้เขาดูหน้าเล็กลง หรือว่าหน้าดูใกล้เคียงกันขึ้น ฉะนั้นการทำพวกนี้จะคล้ายๆกันเลย ก็คือเราเล่นกับแสงตกกระทบ เล่นกับแสงและเงา ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่หน้าไม่เท่ากันหรือว่าต่างกันมากๆหลายจุดหน้าเอียงเนี่ยจะแก้ไขค่อนข้างยากนิดนึง ฉะนั้นอาจต้องมาปรับและพูดคุยกันก่อนว่าจริงๆเนี่ยปรับได้แค่ไหน แล้วความเป็นไปได้ของเขาออกมาเขาจะสวยได้ถึงประมาณไหนนะครับ เคสที่เจอบ่อยๆ ก็ในเรื่องของการฉีดยาฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานมา ฉะนั้นพอฉีดมาแล้วเนี่ยการที่เราจะไปแต่งเพิ่มเติมเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เหมือนจะเสมือนว่าพื้นที่มันค่อนข้างเต็มอยู่แล้ว การที่เรายาไปเพิ่มมันยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยมันเยอะขึ้น ฉะนั้นสิ่งต้องแก้ไขคือเอาออกไปก่อน แต่บางครั้งยาฟิลเลอร์ที่มันอยู่ถาวรหรือว่าพวกซิลิโคนปั่นหรือว่ายาปลอมเนี่ยพวกนี้มันไม่สามารถสลายได้ เราก็ต้องมีการขูดเอาออกก่อน ซึ่งถามว่าขูดได้หมดไหมมันก็ไม่ได้หมด 100% นะครับ เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยบางทีพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกาะกับเนื้อเยื่อเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนกับเราต้องไปแยกออกมาจากเนื้อเยื่อเรา ซึ่งมันเหมือนกับเราที่เอาพวก ทรายกับเกลือมาปนกันมันก็แยกยากฉะนั้นเราสามารถขูดไว้บ้างให้มันยุบลงได้บ้าง นะครับแล้วเราก็มาแต่งแก้ไขซึ่งมันอาจจะยากกว่าในกรณีที่เหมือนเคสใหม่ๆไม่เคยทำอะไรมาเราแก้ไขเลยหรือว่าบางกรณีถ้าสมมุติไปฉีดของแท้มาแล้วแต่เป็นก้อนหรือว่ามีปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกก่อนเหมือนพื้นที่เต็มครับเหมือนเราทาสีบ้านเอาไว้เนี่ยประมาณนึงแล้วสีมันไม่เรียบเราไปทาทับมันก็ยิ่งไม่เรียบไปกันใหญ่ถูกไหมครับมันก็ต้องอาจจะต้องแก้ไขออกก่อนแล้วทำใหม่มันก็จะดูดีกว่านะครับแต่บางคนถ้าปัญหาเล็กน้อยเราก็สามารถแก้ไขได้เลยอย่างเช่นก้อนไม่เยอะมากเราก็สามารถแต่งได้หรือว่าไม่ได้พื้นที่ไม่ได้เต็มมากเราก็สามารถตกแต่งให้เขาดูดีขึ้นมาได้นะครับ คือบางคนเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหนหรือว่าบางคนรู้สึกว่าเอ้ย เขาอยากแก้ไขจริงๆนะฮะแต่ว่า ก่อนที่จะรับทำเราก็ต้องคุยความคาดหวังกันก่อนนะครับว่าบางทีเราแก้ไขได้ประมาณไหนอย่างเช่นบางคนก้อนแข็งมากเลยเราเอาออกได้นิดเดียวเราก็ไม่สามารถเติมเพิ่มได้มันอาจจะยุบลงได้นิดหน่อยก็ต้องพูดคุยตามความเป็นจริง ลำดับต้นๆเลยคือการศึกษาข้อมูลการที่เราจะไปทำหัตถการอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการฉีดฟิลเลอร์การฉีดตัว toxin การทำเลเซอร์ เราจะไปทำที่ไหน ทำกับใคร อุปกรณ์ที่ใช้คืออะไรนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆคืออันที่หนึ่งเลยดูว่าใครเป็นคนฉีดถ้าไม่ใช่แพทย์ฉีด ก็ say no เลยอันที่สองคือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพนะครับผ่านตัวแทนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับก็คือนำเข้าอย่างถูกต้องเพราะว่าบางทีของจริง แต่ว่า นำเข้าแบบผิดกฎหมายการเก็บรักษาไม่ดีคุณภาพก็เสื่อมลงของก๊อปของปลอมก็ไม่ควรจะใช้อาจจะถูกจริงครับแต่คุณภาพเนี่ยไม่ได้สุดท้ายก็คือในเรื่องของสถานที่นะครับก็ควรจะเป็นสถานพยาบาลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าการที่ทำหัตถการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในภาวะปลอดเชื้อคือต้องฆ่าเชื้อทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะเพราะถ้าไปทำข้างนอกเนี่ยโอกาสที่มีการติดเชื้อเกิดผลข้างเคียงตามมาก็เยอะอันนี้สำคัญมากนะฮะแล้วก็หลายๆเคสที่เป็นข่าวก็มักจะไปฉีดกันข้างนอก